สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่แล้วนะครับ ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะทำได้โดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือเป็นงานของ HR แต่เพียงกลุ่มเดียวอย่างที่ผมเคยได้พูดมาหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ แต่ต้องมีคนหลาย ๆ กลุ่มครับเข้ามาช่วยกันนะครับ แน่นอนกลุ่มแรกก็คือผู้บริหาร เรียกว่าเป็น Book Change Leader นั่นเองนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้จัดการครับ เป็น Change Manager แต่วันนี้เราจะพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มที่ 3 เราจะเรียกว่าเป็น Change Influencer ก็ได้ หรือหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักเขาในนามของ Change Agent แล้ว Change Agent มีความจำเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในองค์กรยังไง แน่นอนครับ อย่างที่เราพูดอยู่เสมอว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนทั้งเห็นด้วยกับคนไม่เห็นด้วย และหลาย ๆ ครั้งคนปฏิเสธอาจจะมากกว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อยากจะใช้วิธีการเดิมๆเพราะเขาได้คุ้นชินกับมันไปแล้ว เขาอยู่กับมันได้แล้ว เขาได้ประโยชน์จากมันแล้ว ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่มีเหตุอะไรที่คนจะต้องเปลี่ยนถูกไหมนั้นกลุ่ม Change Agent ก็คือคนที่แทรกซึมอยู่ในกลุ่มพนักงานด้วยกันนั่นเอง เป็นเพื่อนร่วมงานคนต่างๆ เหล่านี้ ไม่มีอำนาจไม่ได้มีไทเทลไม่ได้มีความเป็นหัวหน้าอะไรนะครับ เพราะถ้าเป็นหัวหน้าก็อาจจะใช้การสั่งเลยก็ได้คุณเปลี่ยน คุณมีหน้าที่ต้องเปลี่ยนต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็อาจจะใช้ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงโดยการใช้คำสั่งเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่อาจจะไม่ยั่งยืน เพราะมันไม่ได้มาจากความสมัครใจ หรือคนคนนั้นอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ก็เฉพาะตอนที่หัวหน้าหรือตอนเจ้านายอยู่เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กลไกของ Change Agent หรือ Change Influencer เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่หลาย ๆ องค์กรใช้กันนะครับ เวลามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ รวมถึงเรื่องการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรด้วยครับ เพราะฉะนั้นใน EP นี้นะครับ แล้วก็อีกสัก EP หนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Change Agent ด้วยกันนะครับ โดยใน EP นี้ผมจะพูดถึงเรื่องการคัดสรรก่อนว่า เอ๊ะเราจะคัดสรร Change Agent อย่างไรดี ซึ่งอันนี้เป็นคำถามเลยฮะที่เราได้รับมามากมายจากกลุ่มลูกค้าของเราครับ เราก็เป็นงานของเราด้วยนะครับ ในการที่จะต้องไปช่วยลูกค้าในการสรรหา Change Agent พวกนี้มาช่วยกันขับเคลื่อนให้แผนในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงอย่างที่เราอยากเห็น ผมแนะนำวิธีง่ายๆแบบนี้ครับ สิ่งสำคัญ 2 อย่างเลยที่ Change Agent ต้องมี อันแรกเลยคือเขาต้องมี mindset ที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้ อันนี้สำคัญมากครับ เขาต้องมีแนวโน้มที่จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องที่ดี และเป็นประโยชน์ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลง หรือชอบทดลองอะไรใหม่ๆ ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องการที่จะต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนต่างๆ มองเป็นเรื่องดีมากกว่า เป็นเรื่องที่จะเสียอะไรไป เพราะฉะนั้น openness หรือว่าการที่เขาเปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญอันแรกเลยที่ Change Agent ต้องมีครับ อันที่สองเลยนะครับก็คือเรื่องของ influence หรือว่า network ของเขานั่นเอง คนกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องมีพรรคพวกเพื่อนฝูงครับ ต้องเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ เขาคิดอะไร เขาทำอะไร มีอิทธิพลต่อเพื่อน คนอยากทำตาม ทำไมคนถึงอยากทำตาม อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเครดิตบางอย่างก็ได้นะครับ เพราะอาจจะมีความสำเร็จบางอย่างจนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ อาจจะเป็นพี่ที่อยู่มานาน จนน้องๆให้การเคารพนับถือ และเชื่อว่าถ้าพี่คนนี้เขาเลือกอะไรเขาทำอะไรแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งมีถูกไหมครับคนแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่คอยชอบช่วยเหลือคนอื่น จนหลายๆคนเนี่ยรู้สึกอยากจะตอบแทนเขาเอาพูดง่ายๆก็คือว่าพอเขามาขอความช่วยเหลืออะไร หรืออยากให้เราทำอะไรเนี่ย เรายินดีครับที่จะทดลองที่จะเปิดรับมัน อาจจะเป็นเพราะว่าเกรงใจเพื่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับมันเป็นตรงนี้ครับมันเป็นเหตุทำให้เขามี network หรือ influence คนอื่นได้นั่นเองแม้ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะเป็นหัวหน้าคนสองเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านก็เอาไอ้สองเรื่องเนี่ยมาเป็นแกนตั้งและแกนนอนได้เลย แกนตั้ง openness แกนนอน influence and network มันตัดกันได้ 4 ช่องถูกไหมฮะ เรามาดูกันทีละช่องด้วยกันครับ ช่องขวาบนเลยเนี่ยก็คืออะไรครับ คือเขา open ขณะเดียวกันก็มี influence มี network ที่แข็งแรงด้วย คนกลุ่มนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดีแน่นอน น่าจะเป็นกลุ่มยอดปรารถนานะฮะของการสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นถ้าเราเจอคนกลุ่มนี้เมื่อไหร่ก็ต้องล็อกตัวไว้ก่อนนะฮะเรียนเชิญมาเข้าร่วมกระบวนการของเรา อีกกลุ่มคือกลุ่มซ้ายบน ซ้ายบนคืออะไรครับ คือเขามีความ open สูง เปิดรับอะไรใหม่ๆ แต่ network แต่ influence อาจจะไม่เยอะ อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในองค์กรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็มักจะเปิดรับอะไรใหม่ ๆ ได้ ยังไม่มีภาพอดีต ยังไม่มีประสบการณ์ไม่ดีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเหมือนเขาก็ยังใสๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่โดยพื้นฐานเป็นคนที่เปิดรับอะไรใหม่ ๆ อยู่แล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้มี network มีเครดิตอะไรมากมายกับคนรอบๆข้าง อ่ะ กลุ่มที่ 3 ขวาล่างครับ ไม่ค่อย open เท่าไหร่ แต่มี network คนกลุ่มนี้ก็ไม่น้อยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นคนที่อยู่มานานแล้วนะครับ จนหลายๆคนให้การยอมรับ อาจจะเก่งเป็น specialist บางอย่าง คนให้ความช่วยเหลือคนอื่น แต่เขาอาจจะไม่ได้เปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย หรือโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงอันนั้นนะ อ่ะนี่คราวนี้เรามาดูกลุ่มสุดท้ายด้วยกันครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือซ้ายล่างนั่นเอง คืออะไรครับ openness ก็ต่ำ network ก็ไม่มี อันแน่นอนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ ไม่อยู่ในข่ายที่เรามองเท่าไหร่ เพราะไม่ได้เข้าองค์ประกอบทั้งสองอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทำได้คือว่าเราอาจจะมอง คนในหน่วยงานของเรานะครับ สมมุติว่าเราเป็นผู้จัดการแล้วเราจะต้องสรรหา Change Agent ทีม Culture ทีม Change เนี่ยเขาอยากให้เรานำเสนอรายชื่อ Change Agent ขึ้นไป เราก็สามารถเลือกจาก วิธีการนี้ได้นะครับ โดยดูจากคน 3 ช่องนี้เป็นหลัก คนช่องที่ สูงทั้งคู่เลยทั้ง Openness กับ Network เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ อันเนี้ยเราก็ใส่ชื่อเข้าไปอยู่ในช่องนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อคนอีก 3 ช่องที่เหลือไปด้วย อันนี้คำถามคือ ช่องซ้ายบนกับขวาล่างล่ะ อันไหนสำคัญกว่า หรืออันไหนเราควรจะเลือกก่อน อันนี้แล้วแต่เลยฮะ เพราะดีกรีการเปิดรับกับดีกรีการมี network เนี่ยมันก็แตกต่างกันไปอีกถูกไหมครับ เพราะงั้นเราก็ต้องเลือกอาจจะเป็นช่องต่อไปที่เราจะเลือกเป็นไปได้ทั้งซ้ายบนหรือขวาล่างเลย แต่ซ้ายบน เราก็อาจจะเลือกใช้เขาในมุมของการมาช่วยคิดช่วยขับเคลื่อนมาทำบทบาทอะไรที่มันไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการ influence มาก ส่วนขวาล่าง แน่นอนก็ อาจจะต้องออกแรงหน่อยในการที่จะโน้มน้าวให้เขาเห็นด้วยกับเรา อาจจะต้องใช้ incentive ใช้ reward ต่างๆ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้พูดใน EP ถัดไปนะฮะ เพื่อที่จะให้คนกลุ่มนี้เขาเห็นประโยชน์มัน หรืออาจจะต้องสื่อสารกับเขา เพราะเขาอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์ไม่ได้ open เนื่องจากว่าเขาอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือยังไม่ได้รับการสื่อสารอย่างดีนั่นเอง งั้นก็ทั้งสองกลุ่มก็เป็นไปได้ทั้งคู่ครับ แล้วนอกจากนี้แหละครับ เราจะต้องดูอะไรอีก อันต่อไปเราก็อาจจะดูในกลุ่มของความหลากหลายนะครับว่า คนที่เป็น Change Agent เนี่ยก็ต้องมีความหลากหลายพอสมควร ไม่ใช่ไปกระจุกตัวอยู่ในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมากเกินไป เพราะว่าเวลาเราขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หรือโดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของคน ทั้งองค์กร นั้นมันก็ต้องมีการกระจายตัว นอกจากนี้มีอะไรอีก ที่น่าจะเป็น criteria ทักษะเรื่องการสื่อสารก็จำเป็นครับ ถ้าเขาสื่อสารได้ดีสื่อสารได้เก่งเนี่ย อันนี้เป็นตัวบวกแน่นอนครับ ก็ไม่ต้องมาเพิ่มไม่ต้องมาพัฒนามาก และสุดท้ายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็น talent หรือเขาเป็นกลุ่มที่เป็นมนุษย์ทองคำเป็นคนเก่งที่เราเล็งเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าเขาจะมี motivation มากกว่าในการที่จะอยากจะพัฒนา เพราะว่าการมาเป็น Change Agent เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางในการเติบโตในองค์กรได้ อันนี้ก็ต้องสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ อันก็เราก็จะเห็นหลายๆองค์กรนะครับเวลาขับเคลื่อนเรื่องการเปลี่ยนแปลงเขาจะเอากลุ่มพวก Talent พวกนี้มาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แต่อาจจะไม่เสมอไปนะครับ ไม่ได้แปลว่า Talent ทุกคนจะเหมาะสำหรับการเป็น Change Agent นะครับ ก็จะต้องดูเรื่อง 4 ช่องที่ผมพูดประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับในเรื่องของการคัดเลือกคัดสรร ส่วนรายละเอียดอื่นๆของ Change Agent เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามต่อใน EP หน้ากันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ